สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตัดใบมะเขือกันนะจ๊ะ ใบมะเขือเราจะแต่งสาว เอาง่ายๆ เราแต่งสาวใบมะเขือ ตัดใบมะเขือ ไม่ให้มันล้ม จะไม่ให้ล้ม ถ้าเราไม่ตัดออกแล้วใบจะล้ม ใบเขางามมาก เดี๋ยวเขาก็ล้ม ถ้าเราตัดออก สวย ตัดแต่งกิ่งทำสาวค่ะ นี่เราจะตัดแบบนี้เลย มาเด้อผู้ใดตัดซอยอะ มาซอยตัดใบมะเขือ งามมากเลย ถ้าไม่ตัดออกฝนตก เดี๋ยวก็ล่ม นี่ตัดออกตัดแต่งกิ่งเรียบร้อย โอ้ยตัดติด เราจะตัดตรงนี้ ตัดแล้วก็สวยนะคะ ดูที่ตัดออกแล้วสวยไหม นี่ จะเหลือใบไว้แค่นิดเดียว เดี๋ยวเราถอยขยับ ต้องขยับกล้องตามด้วย ต้องขยับกล้องตามมาเรื่อยๆชื่อต้องขยับมาด้วยดูกำลังออกลูกเลยจ้ากำลังติดดอกดีแดดไม่ร้อนนะวันนี้ ไม่มีแดดค่ะ ไม่มีแดดมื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 ดหันข้างหลัง แปลงหนึ่งจะมีสองแปลงละต้น จะตัดไปทีละสองแปลง ขยับมาอีกก่อน ขยับกล้องตามด้วย ขยับกล้องตามด้วย ชิบชิบชิบ ดูใบ ใบใหญ่มาก นี่ ต้องตัดออกใบใหญ่ ใบใหญ่มาก อันนี้ที่ตัดแล้ว ตัดแล้ว นี่ ที่ตัดแล้ว ตัดแล้วนะคะ อันนี้ตัดแล้ว สวย ตัดแล้วสวยมาก นี่ที่ตัดแล้ว ใบใหญ่มาก อันนี้ที่ตัดแล้ว ที่อันไม่ตัดนะคะ นี่ไม่ได้ตัด ใบใหญ่มากเลย มีแต่ใบใหญ่ๆ เลย ใบใหญ่มากเลย งามมาก นี่ นี่มะเขือ เราต้องตัดทั้งหมดนี่ 3 วันจะเสร็จไหมเนี่ย 3-4 วันจะเสร็จไหมเนี่ย นี่มะเขือ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิป สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ เราจะทำคลิปเรื่อยๆ นะคะ